สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์หญิงอีซูซุคิงยนต์สาขาปากช่องนะคะ เรามาดูแคปที่ต่อคอกนะคะ ใส่คอกแหนบเพลาลอยกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ สีเทาโอเพกนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 635,000 บาท โฉมด้านหน้าเป็นโฉมปี 2024 แล้วนะคะ ตัวนี้เรามาดูว่าคันนี้ตกแต่งแล้วก็ลูกค้าใส่อะไรเพิ่มบ้างนะคะ เริ่มจากล้อหน้า ลูกค้าจัดเป็นแม็กเลนโซ่เลยนะคะ คันนี้แบบหล่อๆน็อตล้อนะคะ สีแดงแล้วก็ครอบติดเน้นเป็นสีแดงนะคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ย ใส่สตั๊ดโหลดนะคะ ก็คือประมาณนิ้วครึ่งนะคะ โหลดหน้า ส่วนคอกความสูงของคอกนะคะ ตัวนี้ คอกจะเป็นคอกผสมเลสนะคะ ตัวนี้อยู่ที่1.35 เมตรลูกค้ารายนี้ที่เลือกไว้นะคะ ส่วนปกติเนี่ยเวลาที่เซลล์หญิง ใส่รถคอกที่เป็นแคปเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะเลือกที่เปิดแคปได้ แต่ลูกค้ารายนี้นะคะ ก็คือให้เสริมความแข็งแรงด้านข้างนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าเราใส่แบบนี้ก็คือไม่สามารถที่จะเปิดแคปได้ จะต้องมีการถอดนะคะ ถอดตัวนี้ออกก่อนนะคะ ที่ทำไว้สำหรับถอดนะคะ ที่สามารถที่จะเปิดแคปได้ เพราะว่าเสริมในเรื่องของความแข็งแรงในเรื่องของการบรรทุกแล้วการ เสริมคอกอีกทีหนึ่งนะส่วนด้านหลัง อย่างแน่นอนก็คือจะต้องเป็น ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็กบรรทุกนะคะ ที่เป็นเลนโซ่แล้วก็สีดำเหมือนกันนะคะเพลาลอยลูกค้าใช้เพลาลอยของโปนะคะ ตัวนี้หัวเพลาใช้สีน้ำเงินนะคะ หัวเพลานี้ก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าลูกค้าต้องการสีอะไร ส่วนยางด้านหลังนะคะ ยางบรรทุกเราต้องใช้มิชลิน XCD2 225 75 R15 ตัวนี้ก็คือเป็น แม็กบรรทุก 15 นะคะ เราดามกระบะบนล่างให้อย่างหนา มาดูช่วงล่างกันบ้าง ช่วงล่างนะคะก็คือคันนี้ลูกค้าจัดเป็นส่วนใหญ่แล้วตอนนี้ลูกค้าเน้น ใช้แหนบ 20 มิลนะคะ ข้างละ 5 แผ่น อันนี้หัวแหนบนะคะ ลูกค้าก็เอาเป็น สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีโช้คนะคะ โช้ค 4 ตัว โช้คก็คือลูกค้าเอาสีฟ้านะคะ ตัวนี้ ตรงนี้ลูกค้าสามารถที่จะเลือกเองได้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของ อุปกรณ์ที่ถอดมาในเรื่องของช่วงล่างนะคะ ก็คือเราคืนให้กับลูกค้าทั้งหมดนะคะเพลาลอยเดิมนะคะ แล้วก็จะมีแหนบมีโช้คตัวเดิมที่ติดมากับรถนะคะ เราคืนให้ทั้งหมดนะคะเรามาดูภายในของตัวแคปเครื่อง 3,000 กันบ้าง แคปเครื่อง 3,000 นะคะ เริ่มจากตัวเบาะก่อนเลยนะคะ ตัวเบาะของเครื่อง 3,000 ของแคปจะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้เราได้เบาะผ้านะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้ด้านข้างก็มีปุ่มควบคุมเรื่องของเครื่องเสียงนะคะ เราได้หน้าปัดใหม่นะคะ ใส่หน้าจอมาให้แล้วนะคะ อยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้แอร์จะเป็นแอร์ระบบปรับแยกนะคะ เกียร์สำหรับแคปเครื่อง 3,000 นะคะ จะ มีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นไม่มีออโต้นะคะ ถ้าเป็นออโต้ลูกค้าจะต้องเลือก เครื่อง 1,900 ส่วนรีโมทนะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ ตัวแคปเนี่ยเราจะได้กุญแจรีโมทนะได้กุญแจรีโมท 2 ดอกนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถแคปที่บรรทุก 5 ตันนะคะ แบบนี้นะคะก็คือทักหาเซลล์หญิงได้เลยนะคะ แล้วก็เซลล์หญิงแนะนำโปรโมชั่นดีๆ ของเดือนนี้นะคะ ก็คือลูกค้าที่ทำเกษตรกร ชาวนานะคะ ชาวอ้อยนะคะ จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับ ครอบครัวที่ใช้รถอีซูซุนะคะ ตอนนี้ให้ยกตระกูลเลยค่ะ ลุงป้าน้าอา ทวดก็ได้นะคะ ได้หมดเลย ลูกหลานได้หมดเลย ขอให้สามารถที่จะโยงเอกสารได้จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาท พิเศษกว่านั้นลูกค้านะคะที่ทำงานผลิตชิ้นส่วนของ อีซูซุนะคะ ก็คือจะได้ส่วนลดเพิ่ม 30,000 นะคะ แทบจะไม่ต้องดาวเลยนะคะ ถ้าลูกค้าแบบมีทุกอย่างครบตามที่เซลล์หญิงบอกนะคะ สเปคตามนี้นะคะก็คือเซลล์หญิงไม่ได้บังคับนะคะ ว่าลูกค้าจะต้องเอาตามแบบนี้ทุกอย่าง ลูกค้าสามารถที่จะเลือกลายล้อแม็กได้ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ล้อหลังจะเป็นแม็กบรรทุกหรือกระทะบรรทุกนะคะ ส่วนคอกก็จะมีคอกผสมเลสหรือคอกไทเทหรือว่าคอกไดอะค่ะ ก็จะมีเมตร20เมตร35เมตร45นะคะ ส่วนในเรื่องของ เพลาลอยก็สามารถเลือกยี่ห้อได้ แต่ส่วนใหญ่ที่เซลล์หญิงใส่ให้ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นเพลาลอยโปรนะคะที่ใช้กันมากที่สุดแหนบเช่นกันนะคะ เราจะเอาแหนบ 16 มิล 18 มิล ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ จะบรรทุกมากบรรทุกน้อย แต่ถ้าบรรทุกเยอะๆ อย่างคันนี้นะคะ5 ตันก็คือจะต้องเปลี่ยนเพลาลอยนะคะสำหรับลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจนะคะทักหาเซลล์หญิงที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย หรือโทรที่เบอร์โทร 0870602511 สามารถ add ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ วันนี้เซลล์หญิงขอรีวิวแคปเครื่อง 3,000 บรรทุก 5 ตันแค่นี้นะคะ